ค่ะ ก็ขออภัยด้วยนะคะว่าวิดีโอเมื่อสักครู่นี้มันจะมีความขัดข้องบางประการเนาะทำให้ไม่สามารถดูอย่างต่อเนื่องได้นะก็เลยขออนุญาตอัดแยกอีกตัวหนึ่งเนาะมาดูเรื่องวิธีการดู HDC นะคะ เนาะก็ วิธีการดู HDC นะคะ อันดับแรกเราก็เปิดใน Google เลยเนาะ เปิดใน Google เลยนะคะ ค้นไปดู HDC เนาะเราก็เขียนจังหวัดที่เราต้องการ อันนี้จะดู HDC ของลำพูนนะคะ กดไป HDC ลำพูนเนาะ มันก็จะขึ้นมาสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำพูนนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ รอสักครู่เนาะ ในหน้านี้ลงมาเนาะ ก็จะมีขึ้นว่าโปรแกรม HDC on Cloud เนาะ HDC ตัวนี้กดเข้าไปดูอีกนะคะ ก็จะเห็นเนาะด้านบน จะมีกลุ่มรายงานมาตรฐานตัวชี้วัดอะไรมากมายเนาะ กลุ่มรายงานมาตรฐานก็มีข้อมูลทั่วไปข้อมูลประชากรนะคะ สาธารณสุขภาพอันนี้เราจะมาดูของ NCD เนาะ ก็เป็นข้อมูลตอบสนอง Service Plan นะคะ ของ NCD นะ ตรงนี้นะคะ ก็จะมีข้อมูลตัวชี้วัดทั้งหลายเนาะ โดยข้อมูลพวกเนี้ยเขาดึงมาจาก43 แฟ้มนะคะ ถ้าเป็นของโรงพยาบาลเนาะก็เป็นของ HOSP เนาะส่งเข้า 43 แฟ้มแล้วก็เขาก็ดึงส่งเข้าไปนะคะยังส่วนกลางเนาะถ้าเป็นของรพสตก็เป็น JSCIS เนาะส่ง GS ดึงขึ้นไปนะคะ ตัวนี้จะทำให้รู้ได้ว่าใน พื้นที่ของเราอะค่ะ พื้นที่ของเรารพสตของเรา จังหวัดของเราเป็นยังไงเนาะเมื่อเทียบกับที่อื่นมีจุดไหนที่ขัดข้องอยู่เนาะ อันนี้เรามาดูในส่วนนี้นะคะ ร้อยละของประชากรอายุ 35 ปีขึ้นไปที่รับการคัดกรองเบาหวานเนาะ ตัวนี้สำคัญยังไง เพื่อดูว่า เนื่องจากเราป้องดูแลและ ป้องกันเนาะภาวะสุขภาพของ ประชากรโดยรวมนะ อันนี้เราก็ต้องคัดกรองคนไข้นะ โดยทั้งหมดในเขตพื้นที่ของเรา คนไข้เบาหวานเนาะ เสี่ยงว่าคนไหนเป็นกลุ่มเบาหวานหรือเปล่าเนาะ ถ้าเราคัดกรองแต่ตอนนี้เขากำลังเริ่มเสี่ยงเริ่มเป็นเนี่ย ก็สามารถที่จะให้คำแนะนำคนไข้ได้แล้วก่อนที่จะเกิดภาวะ แทรกซ้อนอื่นๆตามมานะคะพอมาถึงหน้านี้เนาะอ่ะก็สามารถเลือกปีงบประมาณได้จะดูของปีไหนล่ะนะคะของปีปัจจุบันเลยปี 63 นะคะ มีทั้งหมดเลยสั่งหน่วยงาน ในกระทรวงนอกกระทรวงเอาทั้งหมดนะคะ เขตพื้นที่ของเราเนาะก็เอา Service Plan ก็ได้เนาะ Service Plan นี่ก็จะขึ้นเป็นเตียงเนาะว่าเป็นแบบไหนนะคะอันนี้เราไม่เอาละเอา เขตพื้นที่ออนไลน์โรงพยาบาลแล้วกัน จังหวัดลำพูนนะคะ โรงพยาบาลลำพูนเนาะเครือข่ายบริการนี้ โรงพยาบาลลำพูน เป็นอำเภอเมืองลำพูนเนาะพอเลือกตัวนี้ตัวนี้จะขึ้นมาอำเภอเมืองลำพูนเครือข่ายบริการก็เป็น โรงพยาบาลลำพูนนั่นแหละนะคะ ขอโทษเมืองลำพูนนี่ขึ้นมาอันนี้ขึ้นทั้งหมดทั้งหมดนะคะ ทั้งหมดก็จะขึ้นเป็นรพสตในเขตของเราทั้งหมดเนาะก็กดตกลงนะคะ ลงรอสักครู่เนาะอันนี้ก็จะขึ้นมานะคะด้านล่าง อ่ะขึ้นมาทุกรพสตเลยนะคะในแต่ละเขตว่ารพสตแต่ละที่เนี่ยมีการส่งข้อมูลเนาะ การคัดกรองเบาหวาน เท่าไหร่บ้างเนาะมีเขตไหนที่ส่งน้อยไหมคัดกรองไม่ถึงไหมบางที ขึ้นเป็นศูนย์เนาะอาจจะเป็นเพราะหนึ่ง ไม่ได้คัดกรองเลยหรือเปล่าหรือสองคัดกรองแล้วแต่ไม่ได้คีย์ข้อมูลนะหรือสามอย่างเช่นของโรงพยาบาลลำพูนเนาะศูนย์ค่ะทำไมไม่ทำหรอไม่ใช่เนาะเพราะว่าโรงพยาบาลลำพูนของเราเนี่ยไม่มี catchment area นะคะคือคนไข้ในมือในพื้นที่ของเราเนี่ยจะเป็นของรพสตหมดเลย พื้นที่เป็นของรพสตหมดเลย แต่คนไข้ที่มารับการรักษาโรงพยาบาลลำพูนเนี่ยคือรพสตเขาก็จะ refer case ที่เขา complicate เงี้ยเนาะเข้ามาที่โรงพยาบาลลำพูนรักษาเนาะพอคนไข้อาการดีแล้วก็ refer ออกเพราะนั้นพื้นที่ของเราจะไม่มีเป็นของรพสตนะคะในการคัดกรองหริภุญชัยนี้เป็นโรงพยาบาลเอกชนนะคะ ก็ต้อง เข้าไปตรวจดูอีกทีนึงว่าทำไมถึงเป็นศูนย์ไม่ได้คีย์หรอหรือว่าไม่ได้คัดกรองนะคะอันนี้ก็เป็นการ communicate กันระหว่างสจกับโรงพยาบาลเนาะ ต้นถ้าเกิดเป็นกราฟอย่างนี้นะคะดูยากจังเลยไม่รู้เท่าไหร่ด้านล่างเนาะมีตารางนะคะ ก็จะเห็นเป็นตัวเลขเลยเนาะว่ามีการคัดกรองกี่คนกี่รายกี่เปอร์เซ็นต์เนาะในแต่ละปีอยากเปลี่ยนปีเหรออยากเปลี่ยนปีเอาปีนะปี62ซิ62กดตกลงใหม่นะคะ อันนี้ขึ้นหรือยังอันนี้ก็ขึ้นเนาะปี62อ่ะ ขึ้นละเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่า ปี62แนวโน้มเป็นยังไงเนาะค่ะปีก่อนนี้เป็นตัวแดง2ตัวใช่ไหมปีนี้ดีขึ้นเนาะเขียวหมดเลยเป็นต้นนะคะในวิธีดู HDC ซึ่งตัวนี้สำคัญยังไงเนาะพอเรารู้ข้อมูลของเราแล้วว่า พื้นที่ของเราเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนมีกลุ่มเสี่ยงอะไรมากขึ้น กลุ่มเสี่ยงอะไรเนาะเราสามารถที่จะโฟกัสไปยังถูกจุดแล้วเราก็ทำ โครงการทำการดูแล focus group ได้ เพิ่มขึ้นต่อไปนะคะขอบคุณค่ะ